ครับนี่คือการตัดผมนะครับ ทรงทหารตำรวจยุคปัจจุบันนะครับ หลักการตัดนั้นก็คือ เราใช้ตัวเบอร์นะครับ เบอร์สามนะครับรองขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ เบอร์สามนะครับรองขึ้นไปข้างบนนะครับไถให้หมดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ ใช้นะครับตัว ศูนย์จุดห้า ในรองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับรองขึ้นไปนะครับด้านข้างนะครับ เราก็จะเก็บรายละเอียดด้วยนะครับไถขาวด้านข้างนะครับ ไถขาวด้านข้างหลังจากนั้นเราก็จะเก็บ ด้วยหวีใหญ่ครับเก็บด้านข้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอเก็บเสร็จนะครับ เราก็จะแต่งจะแต่งขอบนะครับ ใช้ตัวขาวตัวเองนะครับ ในการรองขึ้นไปนะครับ ในการรองขึ้นไปด้านข้างนะครับ โดยให้เชื่อมสัมพันธ์กับ ตัวข้างบนนะครับ อันนี้คือทรงทหารตำรวจยุคปัจจุบันนะครับ ทรงแบบนี้นะครับ แล้วก็จะออกมาก็ดูดีนะครับ ดูดีเนื่องจากว่า เราก็จะมาเก็บรายละเอียดนะครับ อีกครั้งหนึ่ง การเก็บรายละเอียดก็คือ การใช้ตัวปัตเตอร์เลียนในการเก็บนั่นเองนะครับ นะครับ เก็บออกมานะครับ ก็จะทำให้ ดูดีนะครับ ดูดีแล้วก็ เป็นทรงมาตรฐานนะครับ ทรงทหารตำรวจ ทรงมาตรฐานในยุคปัจจุบันนะครับ ต้องไว้ทรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าไว้ทรงนี้ถ้าหากว่าตัดออกมานะครับ ก็จะ ออกมานะครับ ก็จะเป็นทรงมาตรฐานก็เรียกว่าทรงทหารตำรวจ ในยุคปัจจุบันนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าของเรามากๆเลยนะครับ ที่มาใช้บริการนะครับ ช่องศรนรินทร์ ชาแนลนะครับ ครับขอบคุณมากครับครับ สวัสดีครับ